อยู่กับกูนาทีสุดท้ายบอกครับใครหลายคนก็ดูกูวันเนี่ยวันสุดท้ายขอบคุณพอยขอบคุณท็อปศูนย์เชลกูจะบอกเลยมึงเจอกูมึงหายเฟลดีเจลามกูรามสนุปด็อกทั้งที่มึงแม่งเล่นเด็กแคมฟ็อกหลายคนบอกว่าหน้าตาผมดีดีทุกคนก็บอก9 FC วันนี้มึนหัวกูนึกง่วงนอนหลายคนแม่งก็ไม่ยอมให้กูนอนกูจะเล่น GTA ก็14วัน เลยได้แค่ แป๊บนึงล้างหน้าแป๊บวะกูไม่ไหว มึงรู้ปะเนี่ยคือกูไม่สบายนะเนี่ยกูต้องมาจัด ฮะแล้วกูต้องมานั่งแรปให้มึงโดยต้องแรปเนี่ยต้องใช้สมองเข้าใจไหม ผมเป็นไข้นะครับเดี๋ยวประมาณเสร็จเดือนหน้าผมต้องผ่าตัดแล้วนะครับนะเดือนหน้าน่าจะผ่าตัดแล้วนะเดือนหน้าผ่าตัดเสร็จนะครับเดี๋ยวก็น่าจะโพสต์ลงในเฟซติดตามในเฟซกันเอานะครับนะ ผ่าตัดแล้วเดี๋ยวน้องๆไปดูกันในเฟซบุ๊กกันดีกว่า Yeah Stop motherfuck
เอาไงแหละไอ้อาร์ตมึงอะ
One two one two three อ่ะกูจะแรปสดมึงดามคือแรปจดรามกูกวีทั้งที่มึงยังมีชีวีกูจะบอกเลย45จากขมับมึงเจอกูแล้วมึงจะต้องหยุดขยับอ่ะกูน่ะสักสีดำทั้งที่มึงกลับไปดูหำมึงยังดำอ่ะหลายๆคนก็บอกมึงจะเจ้าชู้มึงเจอกูเดี๋ยวมึงจะตายได้ลงรูอ่ะมีแต่คนหลายๆคนบอกกูน่ะปากหมามึงกลับไปดูปากมึงปากมึงน่ะปากหมากูไม่สนใจใครใครมันหลอกกับกูมึงเจอกูกูจะสับให้มึงได้รู้อ่ะวันนี้มึงเจอกูในบทกวีไทยแรปกูสดแรปกูแรปไม่จดอ่ะรามกูมันอ่ะรามกูมันโฟทั้งที่กูมึงยังโชว์อ่ะ One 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 กูจะแรปอีกที really nice มึงเจอกูกูจะบอกอ่ะอ่ะอ่ะไหน รามกูมันเหมือนบทกวีถ้ามึงอยากเจอกูมึงกลับไปเปิดทีวีกูจะถือลีโอ5ขวดมึงเจอกูนะครับเดี๋ยวมึงจะกลับไปสวด ขอคนคนนึงที่เขาผมจะจับรูปผมจะบอกผมจะจุดธูปขอบคุณพระคุณภาวนาวันนี้ขอให้คุณได้คุณได้คุณได้รักษาผมนะรามผมอาจจะไม่เหมือน CP เพราะที่อยู่ตรงเนี้ยมันคือDJ.Micky ขอบคุณกับดีขอบคุณกับน้องใหม่ ผมไม่กูสมองกูไม่ไหลว่ะ แดง baby แดง baby เรามาแดงเรามาแดงเรามาแดง baby อะชิกะแบงชิกะแบงชิกะแบง baby แล้วไม่ต้องแบงไม่ต้องแบงเวลาของแม่งเลยดีอยู่ดีๆก็มากับ fucking hellas เอสเข้ามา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 มา fucking hellas มันก็ไม่ EC B D อยู่ดีๆต้องมีงานเพราะหรอถ้าจะให้ดีต้องเริ่มพิธีด้วย NST แล้วมาตัวชีนั่งดูกัญชามาเลยสาวบอกว่ามีแฟนผมบอกว่าออรับเขาบอกไม่มีแจ๊สผมบอกว่าเขาเจอไม่ว่าเป็นทอมหรือว่าดีเช็คอินที่นี่นี่ ไม่เคยย่ำอยู่ที่ กูนี่แบงคอกมา walk in พีนี่เขาบอกให้แบงคอกให้มาสั่งที่กูนี่น้องไม่ต้องกูจะอกสับสอกแต่ไม่ใช่จอสคูดี้พี่นะจะไม่ทำได้หรอกแต่ต้องเอาก้นแล้วมาถูพี่ ใจยัง งุมคว้าสงบสติสัมปชัญญะกูจะดึงกูดาวกูดึงกูจะดึงพยัญชนะบุฟระอัคระมานะมาปะทะหรอกจะมาตาจะสังหารได้จักราตาศีรษะมึงให้ขายอีกหนึ่งจังหวะแรปกูเปลี่ยนไม่ชาติอีกอย่างว่ามาตะคารวะกูซะไอ้พวกจังไรเลยประมาก่อนกูจะไปประวินชัดจริงๆมันอาชาเหมือนจ่าจ่ามึงกูจะบอกเลยวันนี้มึงเจอเหมือนขยะกูจะพูดอีกคนนึงคนนึงมันเหมือนสว่างหลายๆคนอาจจะบอกว่ากูน่ะDJ.Micky วันนี้มึงเจอกูมึงเอาไปเลยนะครับมึงเรียกกูว่าลูกพี่ มีทุกคนเขาบอกว่ามีคนคนนึงเขาบอกว่า ผมโดนใส่ลายป้ายสีมึงกลับไปดูซิอะไรที่อยู่ใต้ มีทุกคนก็บอกว่าวันนี้ผมจัดในห้อง 90 FC ถ้ามึงเจอกูนะครับเดี๋ยวมึงจะเจอได้ลูกดี หลายๆคนก็บอกว่าผมนั้นหน้าตาดีคุณไม่ต้องชมผมหรอกผมรู้ในบทกวี ทุกๆวาจาทุกถ้อยคำผมมีที่อยู่ที่ราชดาซิตี้เพราะอีกคนหนึ่งที่เขาสอนกูมาเขาชื่อว่า CP วันนี้อาจเป็นแรปวันสุดท้ายขอบอกนะครับวันนี้หัวใจผมไม่ใช่หัวใจดวงสุดท้าย กวีทุกถ้อยคำ พอแล้วได้แค่นี้แหละนะครับ9วันสุดท้ายแล้วนะครับก็ วันนี้คลิปไม่สดพรุ่งนี้ก็เจอพี่เต้วันนี้วันสุดท้ายนะครับสำหรับผมนะครับนะก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับนะแล้วขอบคุณกับใหม่ด้วย40ตบมือนะครับก็ เราท้ายแล้วนะครับก็สวัสดีน้องไนท์ด้วยนะครับสวัสดีน้องไนท์ด้วยครับกาก แป๊บนึงนะก่อนไปไม่พันปากเอ้ยขอบคุณใหม่ด้วยเอาคุณใหม่ด้วยนะครับนะก็
ขอบคุณทุกคนนะครับจะวันสุดท้ายของผมนะครับนะวันสุดท้ายแล้วนะครับนะ ก็ทำใจยังจะใดที่พูดภาพนะครับก็ คนลุกว่ะนะฮะ ก็ สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับนะสุดท้ายจริงๆแล้วคนลุกว่ะ นะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมผมถึงไม่มาจัดพร้อมพี่เต้พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ก็ พรุ่งนี้กูว่าต้องมีร้องไห้แน่ๆนะครับนะ ก็ขอบคุณแต่ขอขอบคุณจากคลิปนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณที่ทำคลิปนี้ให้นะครับนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอดนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะวีพีหลายคนนะครับนะขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คำ ก็ขอบคุณมากแล้วกัน ขอบคุณมากแล้วกันครับก็สิ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วก็พูดไปหมดแล้วเนาะ <laughs> ก็ จงจำไว้นะครับถึงผมจะไม่อยู่แล้วนะครับนะ ก็ยังมีคำสอนของผมที่ยังอยู่นะครับนะก็ มีไปจริงใช่ไหมไปจริงวันนี้เป็นวันสุดท้ายของผมแล้วนะครับนะวันสุดท้ายของผมแล้วนะพี่ เชื่อไหมผมเคยบอกเลิกจัดรายการไป3 รอบนะ นี่รอบที่4นี่รอบที่4
อืม โอ้ร้องไห้เจ็บปาก
เปลี่ยนใบบอกว่าผมไปตายเหรอไม่ใช่ครับอยากรู้ไหมว่าพี่ไปไหนเปลี่ยนใบอยากรู้ไหม ฮะ อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้หรือไม่อยากรู้เดี๋ยวบอกแล้วกันนะ ไป อุทิศส่วนกุศลที่มึงอ่ะนะกับสัมภเวสีที่มึงมาแห่ข้าวนั่งดงนั่งแดกมึงเพอเจออะไรเนี่ยมึงเกิดมาที่บ้านมึงเก็บกดเหรอมึงเกิดมาจากอะไรตะไบกันไกลสมัยลำไยวะถ้าถามตรงเลยเอาไปไหนแล้วล่ะมึงออกมาก่อนคุยกับกูดิ ไปรีบไปเร็วจัง ผมว่าด่าไม่ค่อยเก่งนะด่าใครไม่ค่อยเก่งแต่เวลามีการด่าชอบด่าผมเป็นคนชอบปากหมาผมเคยมีปากอ่ะ ก็ก่อนไปนะครับก็ด้วย นะครับนะ น้องหมวยครับเด็กเอแบกอยู่ไหมเอ่ยเด็กเอแบกวันนี้เด็กเอแบกเข้ามาฟังเยอะนะนะครับนะเด็กเอแบกอยู่ไหมครัชเด็กเอแบกน้องหมวยน้องหมวยน้องหมวยอยู่ไหนครัช ปึ๊บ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 น้องหมวยครัชวันนี้มีน้องๆนะครับนะก้าทันก็เอแบกไหมครับทันนี่เนาะนะครับนะหมวยอยู่ไหนครับ นะครับนะแป๊บนึงนะอ้าวแล้ว ความทรงจำยังมีอยู่นะความทรงจำยังมีอยู่ตลอดไปนะหรือเปล่าความทรงจำอ่ะคืออะไร อยากรู้กันนะ มีอย่างหนึ่งที่ไม่ไปกับพวกคุณเลย นั่นคือคำสอนของผม นะ นั่นคือคำสอนของผมนะครับแล้วก็ผมก็ไม่เคยเจ้าชู้นะครับนะแล้วก็ไอการเจ้าชู้เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าผมเคยทักไอเอ็มไปหาใครบ้างกี่คนนะครับนะแต่ส้มก็อยู่นะครับนะผมก็เคยจีบส้มนะเคยจะจีบนะครับตอนนั้นผม